เรื่องย่อละครบังเกิดเกล้า เรื่องราวสะท้อนสังคมจากครอบครัวของสุขสม สุขสมเป็นสาวทำงานเก่ง หน้าที่การงานดี รายได้สูง ในขณะที่ชัชรินทร์สามี มีตำแหน่งและหน้าที่การงานในระดับปานกลาง แถมยังมีรายได้น้อยกว่า สุขสมจึงเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในบ้านทุกอย่างเอง แต่การที่สุขสมมีหน้าที่การงานเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง ทำให้ชีวิตครอบครัวของเธอเองเริ่มมีปัญหา สุขสมไม่มีเวลาเลี้ยงและดูแลลูก ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจริญและเพนคนรับใช้ ส่วนชัชรินก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร ชอบเที่ยวกลางคืน กินเหล้า เที่ยวผู้หญิง หาทางระบายความเครียดด้วยตัวเอง สุขสมเองก็รู้ว่าตัวเองบกพร่องในหน้าที่ภรรยามานาน จึงทำให้เกิดรอยร้าวในครอบครัว จึงคิดจะปรับตัวใหม่ แต่เมื่อพบว่าชัชรินไปเที่ยวกลางคืนมา ก็โมโหต่อว่ากัน โดยสุขสมหลุดด่าว่าชัชรินเป็นลูกไอ้กี้คุก เพราะพ่อของชัชรินเคยเข้าคุก จากคดีขนของหนีภาษี จนชัชรินบันดาลโทสะทำร้ายสุขสม สุขสมเข้าใจผิดตลอดว่า นางสมแม่แท้ๆไม่รักและไม่สนใจตน คิดว่าเป็นห่วงและรักแต่สายสนมและสืบสาย น้องสาวและน้องชายที่มีหน้าตาสวยและหล่อ ทั้งๆที่นางสมรักลูกทุกคน สายสนมเป็นผู้หญิงสวย และนิสัยตรงกันข้ามกับสุขสม เป็นคนอารมณ์ดี ไม่โกรธ ไม่โมโหง่าย สายสนมอยู่กับนางสม คอยดูแลและดูแลกิจการที่ดินสวนผลไม้ที่ชานเมือง ด้านชัชรินไม่เคยใส่ใจปัญหาใดๆในบ้าน แถมยังเจ้าชู้ พาสาวไซไลน์มานอนในห้องนอนของเธอ สุขสมแก้เผ็ดชัชรินด้วยการขังเขาไว้ในห้อง และไปฟ้องอัครพล หัวหน้างานของชัชรินให้เข้ามาช่วยเหลือ ไม่ให้ชัชรินทำร้ายเธอได้อีก อัครพลเป็นคนที่ไม่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน แต่จำเป็นต้องถูกดึงเข้ามาอยู่ในเหตุการณ์ เพราะทนการรบเร้าของสุขสมไม่ได้ ปัญหาในบ้านรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทบต่อจิตใจจิ๊บและจ๋า ลูกชายและลูกสาวของสุขสม จากเด็กน่ารักมีความสุข ก็กลายเป็นเด็กเริ่มมีปัญหาทะเลาะกันเอง เมื่อนางทองใบแม่ของชัชรินมาเยี่ยมหลานๆ จึงรู้ว่าสุขสมและชัชรินมีปัญหากันหนักมาก นางทองใบยังคงเข้าข้างลูกชาย เพราะไม่ได้ชอบหน้าสุขสม ลูกสะใภ้มานานแล้ว ชัชรินเริ่มพาเพื่อนๆมาเล่นไพ่ กินเหล้าที่บ้าน ส่งเสียงดังโวยวาย สุขสมอาละวาดด้วยการโยนรองเท้าเพื่อนๆทุกคนลงคลอง และปล่อยยางรถทุกคัน จนกลายเป็นเรื่องวุ่นวายใหญ่โต สุขสมยังคงทะเลาะกับชัชรินมากขึ้นทุกวัน จนถึงขั้นบาดเจ็บ เมื่อสุขสมเอากระถางต้นไม้โยนไปโดนเข่าชัชรินจนต้องเข้าเฝือก นอนโรงพยาบาลหลายวัน สุขสมมักจะปรึกษาเรื่องในครอบครัวกับปกรณ์หนุ่มรุ่นน้องที่เป็นหัวหน้างานและเป็นลูกชายของประธานบริษัท สุขสมแอบชอบปกรณ์และยังแอบคิดว่าหากเธอแต่งงานกับปกรณ์ชีวิตน่าจะดีกว่านี้ นางทองใบแม่ของชัชรินคิดจะยุให้เลิกกับสุขสม จึงพาระยับลูกสาวเจ้าของโรงไม้ที่ระยอง สาวคนใหม่ที่เล็งไว้ให้เป็นเมียคนใหม่ของชัชรินมาดูแลพยาบาลชัชริน โดยพากันจัดห้องนอนใหม่เพื่อให้ชัชรินอยู่สบายขึ้น ด้านปกรณ์แอบชอบสายสนมและพยายามสานต่อความสัมพันธ์ ในขณะที่ชัชรินลาออกจากงาน เข้ามาทำงานที่บริษัทจัดสรรที่ดินของเมีย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เมื่อเบื่อมากๆเข้า ชัชรินก็คิดแผนใหม่ได้ ในเวลาเที่ยงของทุกวัน เขาจึงออกไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูง และต่อด้วยบริการอาบอบนวดแทน สุขสมเริ่มเอะใจเรื่องพฤติกรรมของชัชรินที่ดูเรียบง่ายเกินไป แต่แต่งตัวหล่อออกจากบ้านทุกวัน จึงจ้างลูกน้องที่ทำงานสะกดรอยตาม จนรู้ว่าชัชรินไปเที่ยวอาบอบนวด ชีวิตที่สงบสุขชั่วคราวของครอบครัว เริ่มมีปัญหากันอีกครั้ง ในที่สุด ชัชรินก็เริ่มติดใจจุ๋มหรือชูใจ สาวอาบอบนวดที่กำลังมาแรงที่สุด มีลูกค้าต่อคิวใช้บริการมากที่สุด และทำเงินได้มากที่สุด ชัชรินคิดแต่ว่าหากได้จุ๋มมาเป็นเมียคนใหม่คงจะดี เพราะเบื่อสุขสมเมียสุดโหด ที่จัดการบงการชีวิตเขาไปเสียทุกอย่าง ชัชรินเดินหน้าจีบจุ๋มทุกวิถีทาง ถึงขั้นพาจุ๋มไปหาแม่ทองใบที่ระยอง แล้วอ้างว่าจุ๋มเป็นลูกเศรษฐี ผู้หญิงคนใหม่ที่เขาเล็งไว้ ทดแทนเมื่อเลิกกับสุขสม แรกๆนางทองใบก็ไม่ค่อยจะเชื่อ เพราะดูจากสภาพการแต่งกายของจุ๋มแล้ว ไม่น่าใช่ แต่ชัชรินก็พูดจาโน้มน้าวจนแม่ทองใบหลงเชื่อ และให้เงินก้อนใหญ่กับชัชรินเพื่อสร้างภาพให้สมฐานะกับจุ๋ม สุขสมคิดจะหย่าชัชรินอยู่แล้ว เนื่องจากไม่เห็นทางที่จะทำให้ครอบครัวสมบูรณ์ได้อีก จึงเริ่มส่งจิ๊บ จ๋า เพน และแม่เจริญไปอยู่กับนางสมที่บ้านสวนชั่วคราว คิดแผนการจัดการและหย่ากับชัชริน ขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างอัครพลและสายสนมได้คืบหน้าไปเรื่อยๆ จากความสนิทสนมกันนี้เอง ทำให้อัครพลเริ่มรุกโดยการขอแต่งงาน ชัชรินไปพักอยู่ที่บ้านจุ๋ม ไม่ทำมาหากิน ชีวิตไม่สวยหรู กลายเป็นบ้านสกปรก ไม่มีคนทำอาหารอร่อยๆให้กินเหมือนเดิม ชัชรินอยู่ไม่ได้ แถมเงินเริ่มหมด จึงหนีกลับไปหาแม่ทองใบที่ระยอง พร้อมเล่าปัญหาเรื่องสุขสมให้ฟัง นางทองใบจึงจัดการใหม่ให้ลงเอยกับระยับ ผู้หญิงที่นางทองใบต้องการให้ตบแต่งเป็นเมียชัชรินมาอยู่ที่บ้าน พร้อมจัดบ้านใหม่ทั้งหมด บังคับให้ชัชรินอยู่ที่บ้าน ไม่ให้ออกไปไหน นางทองใบยังเอาสินค้าหนีภาษี ทั้งเหล้าและบุหรี่มากักตุนไว้ที่บ้าน เพื่อทยอยนำออกมาขายในตลาดมืดอีกด้วย แม้ว่าชัชรินพยายามบอกว่าไม่ให้ทำเรื่องผิดกฎหมาย แต่นางทองใบไม่สนใจ แถมบอกว่าธุรกิจนี้ทำมาตั้งแต่แรก และเป็นธุรกิจที่ทำรายได้ดีมาโดยตลอด ความเจ้าเล่ห์ของชัชรินทำให้มองเห็นทางหาเงินได้อีก โดยหลอกจุ๋มว่าอยากจะหย่ากับสุขสม แต่ติดขัดที่ต้องจ่ายเงินค่าหย่าก้อนใหญ่มาก จุ๋มจึงจัดการให้เงินตามที่ชัชรินต้องการ ชัชรินนัดสุขสมไปหย่า โดยที่สุขสมตอบตกลงทันที เพราะไม่อยากเสียหน้า ทั้งสองตกลงหย่ากัน โดยที่ต่างฝ่ายต่างไม่เรียกร้องค่าเสียหายใดๆทั้งสิ้น และสุขสมจะเป็นผู้ดูแลลูกๆเองทั้งหมด ด้านระยับที่โดนชัชรินหลอกเอาเงินไปเสียใจมาก จนยวงพี่ชายของระยับ ซึ่งเป็นนักเลงโตรู้เรื่องทั้งหมด จึงยกพวกมาหาชัชรินที่บ้าน และในที่สุดแม่ทองใบฝากเอาเหล้าและบุหรี่หนีภาษี ที่เตรียมส่งไปขายในตลาดมืด มาไว้ท้ายรถของชัชริน ระหว่างนั้นตำรวจเข้ามาจับกุม เพราะมีรายงานว่าบ้านนี้ค้าขายของหนีภาษี ชัชรินโดนจับเข้าคุก เหมือนกับที่พ่อของเขาเคยโดนมาแล้ว คุณนายทองใบเสียใจมาก แต่ก็ไม่กล้าไปเยี่ยมชัชริน ได้แต่ส่งคนไปส่งข้าวส่งน้ำ รวมถึงจุ๋มที่คอยไปเยี่ยมตลอด กลายเป็นว่าจุ๋มเป็นคนเดียวที่รักและเป็นห่วงชัชรินจริงๆ สุขสมแอบมาเฝ้ามองเหตุการณ์ที่ชัชรินโดนจับ เธอคิดถึงเหตุการณ์ที่เธอเคยต่อว่าชัชรินว่าเป็นลูกไอ้ขี้คุก เป็นเรื่องที่ชัชรินไม่ชอบมากที่สุด และเขาพยายามหนีเรื่องการค้าของหนีภาษี เพื่อไม่ให้เป็นอย่างที่พ่อของเขาเคยเป็นมาก่อน แต่แล้วเหตุการณ์นี้กำลังกลับมาย้อนกับครอบครัวของเธอเอง ซึ่งอาจจะเป็นตราบาปในใจของจิ๊บและจ๋า ลูกทั้งสองของเธอ ที่อาจจะโดนเพื่อนๆล้อว่า ลูกไอ้ขี้คุกเหมือนกัน เธอจึงไปขอความช่วยเหลือจากปกรณ์ช่วยหาทนายเก่งๆ มาช่วยเหลือให้ชัชรินออกจากคุกให้ได้ มาร่วมลุ้นปัญหาครอบครัว และการเรียนรู้สิ่งที่ผิดพลาด จากการเลี้ยงดูของพ่อและแม่ ในละครดราม่าเข้มข้นบังเกิดเกล้า กับช่วงเวลาสุดสัปดาห์ทางช่อง สามสิบสี่ ละครดีสี่ทุ่ม ทุกคืนวันเสาร์อาทิตย์ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะคะ ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี กด สามสิบสี่ เริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม กดไลค์ กดติดตามช่องครูไพวัลย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ